สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้นครับผม วันนี้เราจะมาดูเอ่อ รถดันดอยกันนะครับ ที่เก่าที่เดิมครับ นี่ครับหืม ยังรอ ยอดเลยขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับพี่ ครับ มาอีกคันนึงแล้ว ชุดนี้หลายคันเลยครับเยอะเลยครับ จังหวะนี้ดันแล้ว หล่อๆทั้งคันเลยครับ มาครับ ครับตัวนี้ครับ โอ้ มาอีกสองคันครับ ยังรอครับสองคันนี้ คันนี้ยังรออ่ะ ตะวันฉายครับ โอ้โหฟังเสียง โอ้นิ่มๆแล้วขึ้นนิ่มๆแล้ว นี่ครับก็มีอีกครับ มีอีกชุดใหญ่ครับ นี่มากันหลายคันเลยครับ โอ้โหครับดูฮีโน่ครับดันนิ่มๆเลยครับเลนขวา โอ้โหนิ่มมากนะครับ น้องรักครับ จังหวะเทิร์นเกียร์หุ้มหุ้มเลยอ่ะโอ้โห ครับมาอีกครับเป็นแถวเลยครับวันนี้ อ๋อช็อตเด็ดแล้วรถรถเยอะเลยครับเนี่ย นะครับ ไฟได้ทองหล่อ เดินทางปลอดภัยครับผม มาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มีอย่างเยอะครับชุดนี้ มีครับยังไม่หมดครับ จังหวะนี้เลนขวาบี้ขึ้นมาครับ เสียงฟาดเลยครับ อีสุขึ้นนิ่มครับสามร้อยหกครับ นิ่มไม่นิ่มครับดูกันครับ ดูดูจังหวะเทิร์นเกียร์นะครับ อ๋อ นิ่มครับอย่างนิ่มอ่ะ นี่ครับ ไม้พ่วงครับ เติมมาที่เลนขวานิ่มๆนะครับ เพราะดูครับสังเกตถนนครับถนนจะเอียงครับ ถนนจะเอียงอ่ะ เลนขวาจะขึ้นง่ายกว่านะครับไม่เปลืองแรงรถครับ ถ้าเลนซ้ายจะเหมือนก็จะชันกว่าครับ จะเปลืองแรงรถครับ นะครับ ดันมาแบบนิ่มๆนะครับ เปลี่ยนเกียร์ โอ้โห โอ้ไฟดับครับจังหวะนี้ไฟดับเลย โอ้ยเปลี่ยนเกียร์ไฟดับเลยอะ ดูครับไฟดับเมื่อกี้ยังแจ้งอยู่เลย เอากูแล้วว่ะผี อย่าเด้ออย่าเด้อ โอ้ ไฟดับครับผู้ชม งามเลยคราวนี้ ดูครับ มืดตึ๊บเลยอะดู โอ้โห ผมคงไม่อยู่แล้ว <coughs> ไปแล้วโดนของดีเขาแล้ว ครับหมดรถแล้วก็ไฟดับพอดีเลยครับ โอ้ยของดี ครับเมื่อกี้ไฟดับโอ้โห ผมไม่อยู่แล้วไปแล้วพี่น้อง ตามรถเมื่อกี้ไปดีกว่า ฟ้าแดงๆโอ้เห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้นเนาะ เหมือนฟ้าจะแดงๆครับข้างหน้า อ๋อหรือแสงไฟนี่ แสงไฟกระทบกับไอ หมอกมั้งครับ นึกว่าเกิดอุบัติเหตุ ทำให้ไฟดับ ผมก็งงนะครับอยู่ดีๆไฟดับเฉย ก็ถนนก็ มีอาการเปียกชื้นครับ ฝนก็เพิ่งหยุดครับ ถนนเลยเปียก นะครับมีเห็นฟ้าแดงๆไหมครับ เอ๊ะมันเป็นอะไรฟ้าแดงๆนะครับ น่าจะเป็นหมอกครับแล้วกระทบกับไฟ ไฟลายทาง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ น่าจะเป็น อย่างว่าแล้วหมอกกระทบกับไฟครับ ขอแซงก่อนแล้วกัน วันนี้ผมเบาครับ รวมรถสิบเอ็ด สิบสองตันนะครับ ก็ เดินทางกันต่อไปครับ เปิดไฟให้แซงครับ อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวปิดกระจกก่อนครับเสียงดังครับ หมอกครับถ้าไม่ปิดกระจกไม่เปิดแอร์นี่ก็ ดูหมอกครับ กระจกก็จะมัวครับกระจกหน้ามัวแน่นอน พอหมอกลงครับ อ่า ที่ไหน อาจจะร้อนนะครับแต่ที่นี่มันหนาวนะครับ อากาศมูเซอร์นี่ เย็นตลอดทั้งปีครับไม่มีการไม่มีคำว่าร้อนครับ อากาศเย็นตลอดครับ แต่ก็เฉพาะแค่ตรงช่องมูเซอร์นะครับมันเป็นช่องลมครับลมพัดผ่านตลอดครับ พัดผ่านจากเงาเขามาก็มันก็ เงาเขามัน ปกคลุมพอดีครับมันก็เหมือนอากาศได้อากาศเย็นตลอดครับ ดูหมอกเลยครับ โอ้หมอกมองไม่เห็นเลยครับ เห็นไหมครับ หมอกยังหนาครับ เนี่ยครับตรงเนี้ยครับเป็นตลาดมูเซอร์ครับ เนี่ยครับช่วงนี้เนี่ยอากาศแต่เย็นครับ เฉพาะแถวแถวนี้ทั้งนั้นครับ ที่อื่นก็ อากาศปกติครับ ก็เนี่ยครับมันจะมีหมอก เห็นไหมครับ หมอกเยอะครับ ถ้ายิ่งหน้าหนาวนี่โหมองไม่เห็นเลยครับ หน้าฝนก็อันตรายครับถนนลื่นแล้วก็แต่ถ้าหน้าหนาวนี่ หมอกครับหมอกมันเยอะจริงๆครับมันแทบมองไม่เห็นเลยครับอยู่ห่างกันประมาณสักร้อยเมตรนี่ไม่เห็นไฟคันหน้าแล้วความหนาของหมอกครับ มองไม่เห็นไฟคันหน้าเลยครับ ก็เนี่ยครับ จอดนอนกันครับเห็นไหม ครับอากาศมันน่านอนนะครับทั้งสองฝั่งเลยครับ อากาศมันได้ครับ เย็นนี้อากาศอ่ะ โอ้เมื่อกี้ตกใจหมดเลยอะ <laughs> ถ่ายกำลังถ่ายอยู่ดีๆครับ ไฟดับบุ๊บเลยรถเปลี่ยนเกียร์พอดีเลยไฟดับหมดเลย ก็เลย พลาดเลยครับ มืดแล้วก็มันโทรศัพท์มันมองไม่ค่อยเห็นครับตอนกลางคืนมืดๆครับ ถ้ามีไฟช่วยก็ไฟมันก็สะท้อนกล้องครับ กะโอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ